โปรซ้ำสายวะมีซ้สายพีน้อ่สาสดีเดอร์ผม่พี่น้องตอนนี้อยู่กับขาพระเจ้าแล้วเบาจ้านโถอะไรก็บเบาประกันอ่าเมื่อเนี้เฮัสิมาพากคนมานเลยทุกคนกินตำมะคุงพี่น้องตำมะคุงมีผักแก้มผักสดๆเลยเก็บมาจากหลังสวนเฮาปลอดสารพิษแน่หนอนทุกคนอันนี้เป็นผักกระเดาขมสื่ออ้าวตั วแ่แถวเขตทฮามันบ่าีเนา้เดี๋ยวสิาพาทุกคนื้นนี้มาสวนน้ากันตําม,มาฮุงพี่น,น้องเลยบ่มีอยออหงหงไรบานเ่ากับตําบ้านเฮานี่าหละีพี่น้อาตำมะุงนี่เนะกินต้าหฮุงแหละทุกคนมาเลยมาเด้ทุกคน,น,น,นกินเขาเพลนนํากันนาะบ่แมีนพี่นนอกินกินตํมหุงตําหุงเรา่มีเขานะเขาก็แบเดีทุกคนมนะากอบพี่นนะ <c ười> อทุกคน มามันเป็นแบบค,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 คุ้มๆเขาขั้นเอาะจังจะมากหีมคะคุ้มๆบอกมมากอะรลองซิบเบงลองเบงลองทิ้งไม,มเ้เบงเป็นพักอย่างก็ห้องปอมเอ้อยบูแมน สำหรับผมมากกว่าแซ่บเนาะากันนี้เนะาะพรว่าผมมากอ๋บอกอไรเกาพอกินไหนอยู่เมอ่เกินแบบกินพัปนมอยงเงี้ยนสออ

เพราะว่าบอสแสบยเขาร่ต่ห้เนาะเออบอแสบยีไรมือหน้เขาก็ิ่มตให้เนาะ งอย่น้องครัยังไงตอนนี้ฝากอ่ะมือแน้ยนะทุกคนเพราะว่าคนไก่ยกกันเนานะจนตก เริ่มนะตัดการเริ่มมาเนาะเย้ทุกคนต่อไปอยากให้กินยังกะฝากบอกใต้คอมเมนต์เลยเนาะอยากให้เากินยังนเนาะเอาแตงมี่ได้แหละท่านทำอาหารทะเลว่าจริงครับน้องมึงกันนะบลวมี้

แต่ว่ากาเฟเก็บเลย,เย,เยแล้วแ,วแสบเแล้ทุกคนหูว่าทุกคนมักมอจนะโดนเงยเนากระดา เพชรอ่ะลืมคำหวาตัวเองอ่ะเราขอซานสายวะมีซานสายใช่ไหม

เน้ำวู้งมัย้ยนะน้ำสกินกู้งนิดน่ก็ได้ฝากน้ำใตคอมเมนต์เลยเนาะแลาอย่างไรน้ำรับาปากก่อนครับบาาทุากใตคอมเมนต์เลยพี่น้องเ ี่ดาอ๋อไปหาทุกคนเลยบ๊ว้อ่ะแล้วแตจบคลิปเส้นสมิ่งเนาะเฮ้าส์ดีเพราะทุกคนไปหาหนามาก,กินกันทุกคนบ๊วยหลับเว้ยไรมิแจวฝากพ่อพแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาส์สองอคนใหนหน้องเลยเนาะบ่าวถกกับบ่าปวปกรณ์ันติดตามสองปกระกันเทนนะทเดอร์นะมิแจวตอนนี้เฮาสิจบคลิปเพื่อนสมิ่งก่อนเนาะทุกคน สบายเดี๋ยวโอ,อกาสหน้าพอกันใหม่ไว้แล้วเพ็ดๆมาเล้มาล้